รถเป็นอะไรเพราะ
รถสตาร์ทไม่ติด
ไม่ติดเลยตายแล้ว
สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ มาเจอกันแบบรวดเร็วนะ อ่า แบกกล้องเที่ยวนะครับ Story Ford Escape อีกแล้วครับวันนี้ อ่า ตอนนี้ทริปนี้เดี๋ยว เห็นเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับ ก็เลยจะทำอัตราการสิ้นเปลืองแก๊สให้ดูด้วยนะครับรอบนี้ รอบนี้เราจะไปทริปกันอีกแล้วนะครับ วังน้ำเขียวนะครับ อ่าอันนี้เราเติมเต็มถังนะครับ ผมก็จะรีเซ็ตเป็นทริปเป็นศูนย์เนาะอ่า เติมเต็มถังแล้วนะครับ ที่จริงมันเต็มนะ แก๊สไม่ตรง เมื่อกี้เติมไปเต็มถังแล้ว เข็มแก๊สไม่ตรงเพราะว่าเป็นถังโดนัทเนาะ เพราะว่ารถเอียงๆไปข้างหลังอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเดินทางกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ก็วันนี้จะไปกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ที่ดูไว้นะ ผาเก็บตะวันนะครับ จากบ้านเราไปนะประมาณสองร้อยยี่สิบโลนะครับ ประมาณเวลาใน จี พี เอส ก็สามชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ คาดว่าน่าจะไปถึงประมาณสี่โมงนะ
อย่างช้า
อย่างช้า อย่างเร็วแล้ว อย่างช้า ก็เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางเดิมนะครับ ก็คือขึ้นทางด่วนนะครับ บางนาตราดนะครับ แล้วก็ไปลงแถวฉะเชิงเทรานะครับ วิ่งเส้นเดิมเลย แล้วก็วิ่งเข้าวังน้ำเขียวนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเส้นทางไปด้วยกันนะครับ ก็วันนี้แบกของค่อนข้างหนักนะครับ ด้านหลังนะครับ สองร้อยกว่าโล กล่องสี่กล่องนะครับ ไม่รู้ขนอะไรบ้าง สองร้อยกิโลนะวันนี้เดี๋ยวเราลองขับ แรดดูอัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไงนะ ความเร็วที่ใช้ก็จะประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็ขับแบบปกติเลยไม่ได้ขับแบบ ให้ดูว่า ไม่ได้ขับแบบประหยัดขับแบบปกติที่เคยขับนะถ้าขับประหยัดก็ขับอยู่ที่แปดสิบนะครับใช้รอบไม่เกิน สามพัน รอบ หรือว่า สองพัน รอบอย่างเงี้ย ครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนาดีนะครับ แม่บ้านแวะซื้อกับข้าวนะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลวิ่งยาวเลยนะครับ แวะตั้งแต่เซเว่นแล้วก็ไม่ได้แวะไหนเหลือระยะทางอีกห้าสิบสามกิโลนะครับเราก็จะ ถึง ผาเก็บตะวันนะครับอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ตอนนี้แม่บ้านแวะซื้อกับข้าวกันอยู่นะครับไม่รู้จะได้อะไรไปกินกับข้าวเย็นนี้นะครับ มีช่วงหนึ่งรถติดนะครับทำถนนนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ก็ กินพลังงาน แก๊สไปเยอะอยู่นะครับ เพราะว่ารถชนกันเนาะรถติด ก็เลยเสียเวลาตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมง เก้านาทีนะครับ เราออกมาจากบ้านเที่ยง ครึ่งนะ โอ้ได้อะไรเมนูไข่
กินไข่
ไข่นะครับ
ไข่เพิ่มไข่
โอเคเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะผ่านอุโมงค์ ตรงวังน้ำเขียวแล้วนะครับ ไปกันต่อครับ เราเหลือระยะทางอีกสี่สิบห้ากิโลนะครับ ครับตอนนี้อัปเดตสถานการณ์เลยครับตอนนี้ ปั๊มแก๊สไม่มีเลยเลย <laughs> เราไม่ได้แวะเติมนะครับตรงทับลานอ่ะ ตอนนี้วิ่งมาสองร้อยห้ากิโลแล้วมันมันแดงแล้วนะครับ เราจะ ยูเทิร์นแล้วซึ่งมันจะไม่มีปั๊ม แอล พี จี แล้ว ตอนนี้ผมจะปิด ปิดสวิตช์แก๊สเนาะ ที่สองร้อยห้าโลนะครับ เดี๋ยวนะครับน้ำมันแล้วนะครับ อันนี้ค่อยไป ดูอีกทีอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ตอนที่เราเติมเต็มถังแล้วมาเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยสองร้อยห้าโลนะครับ สองร้อยหกโล สอง
ใบเสร็จเก็บไว้ที่ตัวเองนะคะ ตอนเย็นเจ้าหน้าที่จะเก็บ ลงทะเบียนได้เลย
โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ
อีกกิโล
เข้าไปตรงจุดกางเต็นท์ค่ะ
ทางนี้เหรอ
ไม่รู้
เอาแสดงว่าทางนี้
ทางนี้นะตัวก็จะมีแค่นี้แหละ
ทางดีมากนะครับ
ไก่นะ อย่าไปเหยียบนะ
ไก่ป่า
ไก่ป่านะ
ไปต้มอยู่นะ
ตัวละห้าร้อย จับดีๆนะคะ
นกเป็นทางธรรมชาติ
นั่นไง ถึงแล้วขี่เข้ามานิดเดียวเอง
ที่เข้ามาแบบนี้
โอ้เพื่อนเยอะ ลานกางเต็นท์ อันนี้จุดเช็คอินเหรอ เสาร์อาทิตย์คงจะมีมาทุกคนออกแบบ
นี่เป็น ลานจอดรถเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปดู น่าจะมีรถเข็นให้นะไกลอยู่นะ อะไร โอ้นู่นไงเขากางเต็นท์กันนู่น ไม่ใช่ขี่รถไปทางนู้นเหรอ มันมีทางไงไปอยู่นะ มาครั้งแรกก็ยัง งงๆหน่อยเต็นท์ เต็นท์อยู่ฝั่งนู้นเต็มเลยเพื่อนเยอะอยู่เพื่อนเยอะอยู่ไม่เหงา โอ้นู่นไงรถจอดถึงนู่นเลยเถอะ โอเคนะครับลานกางเต็นท์ขับไปอีกเนาะ มาของแรกก็จะงง งงไปด้วยกันนี่แหละถ้าใครยังไม่เคยมานะครับ มันขับไปต่อไปอีกได้นะครับอ้อมไปตรงลานกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้เป็นที่จอดชมวิวเท่านั้นนะครับ นี่ลานกางเต็นท์เนี่ยครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะ ตามป้ายเลย ซิกแซกตามป้าย น้องทิชากับแม่เขาก็เดิน กันมาถึงลานแล้วนะ เมื่อกี้ ก็เดินอ้อมกลับมาเอารถ ดูก่อนว่ากางตรงไหนดี ใกล้ห้องน้ำแล้วกัน
ร้านค้าสวัสดิการ ไปดูซิว่ามีอะไรขาย มีมาม่า
วันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกวันเยอะอยู่
อืม มีเครื่องดื่ม ไม่มีกาแฟขายเหรอคะ
กาแฟเป็น three in one
จะเป็นช่วงแม่กาแฟสดตอนเช้า
อ๋อกาแฟสดเขาจะมีบางวันเขาก็มาวันเขาก็ไม่มาเนาะเป็นผู้ประกอบการ
เฉพาะ อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแต่ตรงนี้เป็นสวัสดิการก็เปิดทุกวัน
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าพี่เสร็จธุระเสร็จ
ก็ซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะมีมาม่าแล้วก็ ซอฟเฟล เจ้าที่บอกว่ามียุงนะคะตอนกลางคืน ก็เลยติดมาด้วยหนึ่งซอง ร้านค้าก็จะไม่มีอะไรเยอะนะคะ มีมาม่า มี น้ำยาล้างจาน มีซอฟเฟลขาย มีน้ำ มีกาแฟ กาแฟกระป๋อง นั่นแหละ มีประมาณ
กางกันตรงไหนคะ ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม
ไม่ตรงนี้ใหญ่
ตรงไหน
ตรงนี้ใหญ่
ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ โอเค
ตรงนี้ใหญ่มาก
ตรงนี้ใหญ่มากเหรอ อะไรใหญ่มาก พื้นที่เหรอ จับเลย ดึง ดึงไว้นะ เอาไว้นะ จับไว้ ห้ามมาด้วย ห้ามเดินมาด้วย อยู่เฉยๆ อ้าว จับอ่ะ เอาดึงออกไป ดึงออกไป ไหนดึงออกไปที <coughs> พอแล้ว เข้าดูสิ เปิดเป็นปะ
นี่ฝน
อันนี้ก็
ปกปก อ่า
พี่ช้า
เอาซองมานี่นี่
เอาอันนี้ของใคร
ของแม่
ของแม่
เฮ้ยมันต้องอมครึ่งดวงก่อนกูก็ปวดตาแล้วนะแค่นั้นนะ
รักพ่อรักแม่
วันนี้เมนูอะไรเหรอครับ
คั่วแตงใส่ไข่
<laughs>
เสร็จแล้ว ทานอ่ะ
กับข้าวสวย หอมหอม
หอมหอม
บรรยากาศดีนะ แต่มียุงนะ
อืมยุง
ช่วงค่ำๆนะครับ แนะนำพกไปยากันยุงมาด้วย นี่ก็ บรรยากาศค่ำคืนนะครับ สองทุ่ม ห้องน้ำก็มีอันใหม่ กับห้องน้ำเก่า ห้องน้ำเยอะเนาะ ก็ สะดวก สบายดี <laughs> ห้องน้ำสะอาดนะครับ ตอนนี้น้องก็อาบน้ำอยู่นะครับ ได้ยินเสียงร้องอยู่ว่าหนาวหนาว <laughs> น้ำค่อนข้างเย็นนะครับ บรรยากาศกลางคืนนะ ก็จะมีไฟตรงนี้ให้นะครับ ไฟเดินมาห้องน้ำ เต็นท์เราก็อยู่ตรงนู้น
อุ้ยทำไมขนมมีแบบ
มีไข่เปล่า
ด้วย
คืออะไร
เรา ทำพนังกั้นน้ำ ว่าฝนก็จะมาละ
พ่อมาแล้ว
อะระหังสัมมา
พ่อมาแล้ว
ไหนพ่อพาพ่อพาสวดดิ
พ่อมาแล้ว
อ้าวนะโมตัสสะ
อานะโมตัสสะอืมเออ
พ่อมาแล้ว พ่อพ่อมาแล้ว
นะโมตัสสะ
อานะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต สาม
นอนได้ นอนได้
ดูได้ อุ้ย
เนี่ยดม มันหอมไหมล่ะ เหม็นมากเลยไม่ต้องสระแล้ว
มาเลยฝนตกนะครับ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเก็บของ
เก็บของแล้วเหรอ
<coughs> ทยอยเก็บ เพราะว่ามันเยอะ <laughs> ของที่ชายเยอะมาก
ค่อยๆเก็บเข้ารถนะ รถอยู่ใกล้
ค่ะ อืม นั่นแหละ
เป็นไง ดีไหม
ดี ดีมาก
ดีมาก
เย็น มันเย็น ก็เลยดี
ใกล้ห้องน้ำด้วย ใกล้ห้องน้ำใกล้รถเหรอ
ใช่ ใกล้ห้องน้ำ ใกล้รถ สะดวกสบาย วิว วิว วิวหลักล้าน
ขับรถแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่ รถแป๊บเดียว
ติดกับถนนใหญ่
ใช่แล้ว
ไงฝันดีไหม นอนดีไหมเมื่อคืน
นอนดีอยู่ แต่ฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ฝนตกนะครับ บรรยากาศดีนะ มีหมอกด้วย
มีหมอกด้วยตอนเช้า
มันยังไม่ออกจากเต็นท์นะ เพราะว่ามันยังมียุงอยู่นะ ก็เลยยังไม่ให้ออก
ยุงกัด เกาไม่หยุดเลย อะไรคะ ไปเก็บของกันต่อค่ะ ทยอยเก็บ
ไปกินข้าวข้างล่างเหรอ
กินต้มมาม่าก่อนหิว
อืม
หิว ต้มมาม่าต้มไข่
ใช่
แกนอนเฝ้า
เมนูวันนี้สบายๆ มาแม่
ใช่ไหม
อะไร
แม่ขอได้ยัง?
อยู่บ้านเลย
แต่ถึงบ้านก็ไม่ได้ขับอยู่ดีอ่ะ
พ่อจะไปหก
ถึงบ้านเก็บเลย
ไปหกคนเลย
รถไม่ติดนะคะทุกคน
ได้กลับบ้านแล้ว
รถเป็นอะไรเพราะ
รถสตาร์มิติ เดี๋ยวเราจะไม่สตาร์ทลากยาว
มาเปิดพุงอะไร
ดูปลั๊กเซ็นเซอร์พาเข้าเปลี่ยนก่อนนะครับ เดี๋ยวลองยินดออีกรอบนี้กันติดหรือเปล่า อ่ะพี่ชานับ
ที่
พี่ชานับเหรอเมื่อกี้ไม่ติดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ชิบหายแล้ว
อ้าวไม่ติดแล้วแหละ
อ่ะ
มีเสียงปั๊มติ๊กทำงาน
โทรศัพท์แม่แม่
ปั๊ม
โทรศัพท์พ่อ
ปั๊มติ๊กทำงาน
โทรศัพท์
จะได้กลับบ้านไหมลูก
เออไม่ได้กลับบ้านแล้ว
บ้าน
แม่ได้คอนเทนต์เหรอ
ไปกัน
อยากได้คอนเทนต์เหรอเรา
นี่ทำอะไร
ถอดปลั๊กเซ็นเซอร์พอเข้าเวียงดูกัน ไม่มีไฟมาที่คอย
เหรอ
เดี๋ยวลองรีเซ็ตกัน
สิจะกลับบ้านบ่น้อมื้อนี้
พ่อไม่ออกนะออกที่นะ ออกแล้วออก
ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดจริงเราก็เปลี่ยน เซ็นเซอร์นะครับ
ออกมา
ออกไหนลูก
หนึ่งสอง
ไม่ออกแล้วเนี่ยไม่ติดเนี่ย ไม่ติดเลยนี่เห็นไหม
ไม่ติดเลย ตายแล้ว
<laughs> อ๋อไปอยู่ไปอยู่พ่อกำลังซ่อม
พ่อซ่อมรถก่อน
อยู่ดีๆก็หายไป
ชาช่วยพ่อซ่อมเหรอ
สายช่วยพ่อซ่อม เพียงนี้เพียงเพียงเพียง เพียง เพียงติดไหม
เย้ ได้กลับบ้านแล้ว
ด้วย
<laughs> ได้กลับบ้านแล้ว ดีใจไหม
แม่
ดีใจไหม ดีใจ
ดีใจอ๋อ
มันเป็นอะไรคะคุณ
ปลั๊กเซ็นเซอร์พอข้อเบี่ยง น่าจะโดนน้ำมัน การไฟไม่ ไฟไม่จ่ายมาที่คอยนะ ลองดูเซ็นเซอร์บัฟเฟอร์เหวี่ยงก่อนนะครับ
อืม
มีแค่นี้แหละ
โอเค
ไม่งั้นสายไฟขาด
ติดแล้ว
กลับบ้าน
ยังไม่กลับมันไม่เก็บของเลย
เก็บของยังไม่เสร็จเลยลูก เก็บของก่อนไปช่วยพ่อเก็บของนะ โอเคไหมคะ โอเค ติดแล้วนะคะ
Let's go Let's go
Go ออกเดินทางกันต่อนะคะ
เกือบอะไรนะ เกือบไม่ได้กลับ
เกือบไม่ได้กลับ
ใช่ไหมเกือบได้คอนเทนต์ใช่ไหมครับ ก็คือ อาอากาศมันเย็น อากาศมันเย็นเซนเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงมันก็เลย มันก็เลย อันนี้แหละ มันใกล้จะไปแล้วแหละ <laughs> พอแม่เหล็กมันเย็นมันก็เลยมีปัญหานะครับ แล้วก็ เอ่อมันน่าจะมีคราบน้ำมันเครื่องอะไปไป ไปโดนในตรงปลั๊ก ของเซนเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย ก็ขาออกก็ออกทางออกเลยนะ ก็ บรรยากาศดีนะครับ เมื่อคืนอากาศ เย็นมาก อากาศเย็นเลย อากาศ อันนี้ดีเนาะ อากาศ ดีกว่าอันนี้เหรอชอบกว่าลำตะคองใช่ไหมครับ ตอนเช้าก็มีหมอกนะครับ แต่ ข้อเสียคือยุงนะครับ
ยุงเยอะ
ยุงนะครับ แล้วก็ น้ำจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะ เฉพาะน้ำนะ ห้องน้ำสะอาดนะ แต่ว่าน้ำอ่ะจะขุ่นนิดนึง ก็เหมือนลำตะคองแหละ เพราะว่าเขาใช้น้ำจากธรรมชาติเนาะ หน้าฝนมันก็
มันก็จะเป็นสีตามธรรมชาติของมัน
ขุ่นๆ ทำธรรมชาติอยู่แหละ หน้าฝนนะ โอเค เดินทางกันต่อนะครับ คง ถ้ามีอะไร แวะเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ เดี๋ยว เรามาสรุปกันอีกทีนะครับแก๊สนะครับ เดี๋ยวหาปั๊มเติมก่อน ตอนนี้ฉี่น้ำมันอยู่นะครับ ว่าอัตราการสิ้นเปลืองที่ สองร้อยห้า โลที่เราพูดกันไว้ มันจะตกกิโลลิตรเท่าไหร่
ทำไม
ทำอะไรอ่ะ พี่ชายอยากคุยด้วยเหรอ
พ่อทำงานไงคะ
เพราะขับรถไง ใช่ค่ะ
มาเดินทางกันต่อ let's go.
เดินทางกันต่อนะ ชา ชาเป็นเด็กดี ทำไรอ่ะ จับจับตัวแก๊สกันลิตรเท่าไหร่เนี่ย เริ่มไปเติมปั๊มใหญ่ ไม่รู้ลิตรเท่าไหร่เติมปั๊มนี้ อุดหนุนกัน <laughs> เต็มถังครับ นี่ลิตรละสิบหกจุดห้า ก็ถังนี้เดี๋ยวจะเติมเต็มถังแล้วขับถึงบ้านเลยนะ ก็สองร้อยกว่าโลเองนะครับ หลังจากออกมาทับลานนะครับปั๊มแรกเลย คือใน เขตอุทยานทับลานนะครับเขาจะไม่ให้ เอ่อเขาไม่ให้มีปั๊มแก๊สนะครับในเขตอุทยานนะครับ มีแค่ปั๊มน้ำมันนะครับแต่ก่อนเคยมีนะครับแล้วก็ โดนรื้อออกไปแล้วนะครับ หลังจากมีข่าวปั๊มแก๊สระเบิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ลิตรละสิบหกนะครับ แล้วก็อัดไปเต็มถังเลย จะได้เติมทีเดียวขี้เกียจจอดแล้ว ครับเมื่อกี้เราเติมแก๊สไปแล้วนะครับ เอ่อสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับที่ ที่มันตัดนะ ก็ เมื่อกี้เขาเติมอัดไปที่สี่ร้อยแปดสิบให้เรานะครับ ก็ได้ที่ ยี่สิบเก้าจุด เจ็ด ลิตรนะครับ ก็สองร้อยห้าสิบโลนะครับเอา เอามาหาร เอ่อ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ลิตรนะครับก็จะตก เฉลี่ย น้ำมันนะครับก็เจ็ดกิโลลิตรนะ ไอ้แก๊สนะเจ็ดกิโลลิตรนะที่ความเร็วที่เราขับกันมาก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้คือขี่แบบไม่ประหยัดเลยนะขี่แบบ ก็คือได้เจ็ดกิโลลิตรนะแก๊สรอบนี้นะ คิดเป็นกิโลคิดเป็นเงินก็สองบาท สามสิบตังค์นะครับ ตกกิโลแล้ว ก็คือ แก๊สที่นี่ ก็สิบหกบาทนะแต่แถวบ้านสิบ สิบห้า สิบห้าจุดกว่าๆอันนี้สิบหกกว่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเจ็ดกิโลลิตรนะครับแก๊สรอบนี้นะเพราะว่ามีขับขึ้นเขาด้วยแล้วก็เราขับเร็วด้วยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ Escape เป็นทางเลือก นะ กิโลละสองบาทนะครับลองดู ถ้าเป็นน้ำมันก็กิโลละสามบาทสี่บาทนะครับ แต่ถ้า ใครที่เป็นสายเดินทางแบบชิวๆ แปดสิบอย่างเงี้ยก็จะตกสิบกิโลลิตรนะครับแต่ก่อนผมขับแปดสิบก็ตกสิบกิโลลิตรนะ รอบนี้มาให้แบบขับแบบขับแบบปกติที่ คนขับที่นิสัยของคนขับอะเนาะก็จะขับอยู่ประมาณนี้ครับเดินทางสบายๆเนาะร้อยยี่อ่ะ เร็วเลยแหละ ถ้าสบายๆก็แปดสิบนะแปดสิบก็ได้โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังดูรุ่นนี้อยู่นะหรือว่าตัดสินใจจะเติม ติดแก๊สนะ ตัดสินใจติดแก๊สก็เป็นทางเลือกนะก็ครึ่งๆอ่ะครึ่งๆน้ำมันนะถ้าตรงไหนแก๊สถูกก็จะดีหน่อยแถวบ้านก็สิบห้า ลิตรละสิบห้าลิตรละสิบสี่บาทก็จะถูกกว่านี้นะ มัน มันก็จะตก เอ่อโลละสองบาท กิโลละสองบาท อันนี้กิโลละสองบาทสามสิบตังค์โอเคคลิปนี้ก็ลากัน ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
โอ้โหขี่เหมือนไม่ใช่ทางลูกรังอ่ะเธอขี่เหมือนไม่ใช่ทางหินอ่ะ
ทางลูกหลัง แต่ไม่ใช่สำหรับเรา
โอ้ โคตรโผ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เกรงใจเมียบ้างเถอะ
คนตัดเร็วเกิน